มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชมปราสาทเมืองต่ำเป็นครั้งแรกกับครูทัศน์กันค่ะ มาชมกันนะคะ นี่ค่ะ ปราสาทเมืองต่ำค่ะ เส้นทางที่ อ่า ด้านนู้นนะคะ ก็จะเป็นเส้นทางไปสู่เขาพนมรุ้งนะ ปราสาทพนมรุ้งด้านนู้นค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาชมปราสาทเมืองต่ำด้วยกันเลยค่ะ นี่ด้านหน้านะคะ อ่า ไปเลยค่ะ อ่า รู้ไหมคะว่า ครูทัศน์เคยฝันเห็นนะคะ ปราสาทเมืองต่ำทั้งที่มาอยู่ที่นี่ไม่รู้จักคำว่าปราสาทเมืองต่ำ แต่ในความฝันว่าชื่อปราสาทเมืองต่ำ และได้ฝันว่าได้เข้ามาในปราสาทเมืองต่ำนี้ด้วย ตอนที่ท้องลูกสาวคนที่สองค่ะ นี่ มาดูนะคะ ความสวยงามอลังการ เอาดูพื้นที่รอบๆก่อนค่ะ อ่า ฝั่งซ้ายมือของทางเข้านะคะ นี่ฝั่งขวามือของทางเข้าค่ะ ร่มรื่นสวยงามมาก นี่ด้านหน้าค่ะ ไปกันเลยค่ะ ดูด้านหน้านะคะ ความสวยงาม มีบันไดขึ้นค่ะ สามขั้นค่ะ แล้วก็มาสู่ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างนะคะ ดูลักษณะไปอีกค่ะ ขึ้นไปด้านบนอีกห้าขั้นค่ะนี่ค่ะ เข้ามาโถงข้างในแล้วนะคะค่ะ มาตรงโถงตรงนี้ เป็นภาพสลักดอกบัวแปดกลีบค่ะ บริเวณพื้นกลางห้องนะคะ ในซุ้มประตูด้านทิศตะวันออกนะคะ มีการสลักเป็นลายเส้นรูปดอกบัวค่ะ แปดกลีบ ซึ่งอาจหมายถึงจุดกำหนดในการตั้งจิตอธิษฐานบูชาเทพเจ้าค่ะ นี่ค่ะ ถ้ามายืนตรงนี้ก็จะมีห้องโถงค่ะนี่ฝั่งทางเข้าที่จะเข้าไปด้านในนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นฝั่ง ด้านขวามือค่ะของทางเข้านะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นโถงอีก ข้างๆนะคะก่อนถึงทางเข้า มาค่ะ ดูค่ะ ไปกันค่ะ ตรงธรณีตรงนี้นะคะเขาบอกว่าเขาเขาถือกันจะไม่ให้ จะไม่ให้เหยียบนะคะแล้วก็จะก้าวข้ามเขาจะมีที่ให้ก้าวข้ามนี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจารึกเสาประดับกรอบประตูซุ้มประตูกำแพงแก้วด้านทิศตะวันออกนะคะ ค่ะนี่ดู ทับหลังจะมีลวดลายสวยงามค่ะ นี่ค่ะฝั่งนี้ จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วก็อีกฝั่งขวามือค่ะ ลักษณะนี้นะคะ ค่ะมามาโถงข้างในค่ะ จะมีอ่า สระอยู่ ทั้งหมดสี่สระนะคะนี่ด้านด้าน ด้าน ตรงกลางด้านแรกก็จะมีอยู่สองสระขวามือกับ ซ้ายมือ บอกว่าเอาไว้ประกอบพิธีกรรมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดนะคะ นี่จะเป็นบันไดทางลงค่ะ นี่ค่ะ นี่คือสระน้ำนะคะสระน้ำจะมีอยู่สี่สระ ล้อมรอบระเบียงคดมีลักษณะเป็นรูปตัว แอล ค่ะก่อสร้างด้วยศิลาแลงเป็นขั้นบันไดลงไปถึงก้นสระ ขอบสระจะแกะสลัก แกะสลัก ด้วยหินทรายเป็นลำตัวนาค ที่มุมสระเป็นนาค ห้าเศียรค่ะน้องนะคะนาคห้าเศียร น้ำสระน้ำทั้งสี่สระนี้มีใช้ไว้ใช้เพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนาค่ะนี่ นะคะอันนี้จะไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่ อาจจะมีทั้งสองด้านเลยนะคะนี่เห็นไหมคะแกะสลักเป็นรูปตัวพญานาคแล้วก็จะมีอยู่ห้าเศียรค่ะ อ่าตอนนี้เศียรหายไปหนึ่งค่ะนี่ หายไปหนึ่งเศียรเหลืออยู่สี่เศียร ค่ะ ฝั่งด้านนู้นก็จะมีเหมือนกันนะคะสระรูปตัว แอล เหมือนกันเลยค่ะ อ่าไปก็จะเป็นอาคารข้างในอีกหนึ่งชั้นค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ครั้งแรกของครูทัศน์ค่ะที่ได้มาชม สวยงามมากๆเลยค่ะนะ นี่ค่ะ โบราณสถานที่มีคุณค่าของเราที่เราควรภาคภูมิใจและก็อนุรักษ์รักษาไว้นะคะ มีบันไดกี่ขั้นเดี๋ยวจะนับไปดูค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าขั้นค่ะ เห็นไหมคะ การทำบันไดของคนโบราณโบราณนะคะ จะให้ใช้เป็นตัวขี้นะคะ บันไดขี้อ่าตัวนี้ขึ้นมานะคะ จากโถงด้าน ด้านหน้านะคะ ตัวนี้เป็นด้าน อ่า ด้านในค่ะ ค่ะ ฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ ค่ะ มาอีกหนึ่งชั้นค่ะ เห็นไหมคะ อีกหนึ่งชั้นก็จะนี่ ตัวอาคารค่ะ โอ้โห สวยงาม อลังการมากๆ นะคะ ใครไม่เคยเห็นก็เห็นไปพร้อมกันกับครูทัศน์เห็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะ ก็เลยอยากจะมา แบ่งปันนะคะ ความยิ่งใหญ่อลังการของปราสาทเมืองต่ำนะคะ โบราณสถาน ที่สำคัญเกิดตั้งแต่ ศตวรรษที่ สิบหก นะคะ ก็คือประมาณพศหนึ่งพันหกร้อย ค่ะ สมัยพระเจ้าชัยวรมันนะคะ ของ ขอมนะคะ เป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่นะคะ ในการนับถือศาสนา พราหมณ์ฮินดูนะคะ การสร้าง สิ่งนี้ก็คือบูชาพระเจ้าพระ ศิวะนะคะ พระวิษณุนะคะ นี่นะคะ นี่อาคารด้านในค่ะ ก็บูรณะได้ประมาณนี้ค่ะ สวยมากๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราอ้อมไปข้างหลังดู ค่ะ เดี๋ยวมาดูตรงสถูปตรงนี้ดูซิ บันไดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม นี่เป็นแท่นนะคะ คงจะไว้เป็นที่สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ นี่ค่ะ ขออนุญาตท่านเทวดาเจ้า ที่เจ้าทางที่ปกปักรักษานะเจ้าค่ะ ก็จะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ สี่พระปราง เป็นแท่นบูชา นี่ค่ะ ลักษณะเหมือนกันเลย นี่ทับหลังสวยงามมาก ล้อมรอบตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนสถูปอะไรที่ เป็นองค์หลักนะคะ จะมีล้อมรอบ เขาเรียกว่าสถูปหรือพระปรางค่ะ อยู่ที่รอบอยู่สี่ สี่ด้านเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดู นี่นะคะ ริม ระเบียงค่ะ ชึบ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  นี่ก็เป็นบัวยอดปราสาทค่ะ ส่วนบนของปราสาทเรียกว่าบัวยอดสลักจากหินทรายเป็นรูปดอกบัว ประดับบนยอดสุดของปราสาทแต่ละหลังค่ะนี่ นี่ค่ะระเบียง รอบๆระเบียงคดหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะไปดู ตัวนี้ ตรงกลางนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู อ่า ใหญ่มากค่ะ ไม่เคยเห็นจริงๆ นี่ ด้านหลัง ไปดูกันค่ะ ชึบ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  นี่ค่ะ ด้านหลังสุดเลยค่ะ นี่สระอีกสองสระนะคะ ด้านหน้ามีสอง ด้านหลังมีอีกสองสระรูปตัว L นะคะ นี่ อ่า ก็บูรณะได้ประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าเกือบสมบูรณ์ค่ะ ค่ะ ห้องโถง โถงด้านล่างนะคะ นี่แล้วก็จะเป็นสระ นักท่องเที่ยวตัวเล็กตัวน้อย คุณพ่อคุณแม่พามา ให้ศึกษาให้รัก โบราณสถานให้รู้จักประวัติศาสตร์ของเรานะคะ ให้รักและหวงแหนนะคะ นี่โอ้ นะคะ ด้านหลังจะมีน้ำเยอะ กว่าด้านหน้านะคะ มีดอกบัวด้วย อ่ามีน่าจะมีปลาด้วยค่ะ นี่ค่ะ นี่ด้านหลังสุดแล้วนะคะ อือหือ โอ้ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่จริงๆค่ะ ชมไปด้วยกันนะคะ ปราสาทเมืองต่ำถ้าใครอยากทราบประวัติก็สามารถ search ดูใน Google ได้เลยค่ะ แต่วันนี้ครูทัศน์ถือว่ามาชมนะคะ ครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ก็อยากถ่ายทอดให้ทุกท่านได้เห็นนะคะ ความสวยงามของโบราณสถานที่พวกเราภาคภูมิใจค่ะ ตั้งอยู่ที่ ชื่อ บ้านบัวค่ะ บ้านบัว ไม่ทราบว่าตำบล ตำบลไหนเนาะ นะคะ <laughs> ต้องขออภัย อยู่อำเภอประโคนชัยค่ะ ติดกับเป็นทางก่อนที่จะถ้ามาจากทาง บ้านกรวดก็จะเป็น เส้นทางไปปราสาทพนมรุ้งค่ะ แต่ถ้ามาจากพนมรุ้งก็จะลงมาเป็นเส้นทางพนมรุ้งบ้านกรวดค่ะ โอ้ โห สวยสวยจริงๆค่ะ มาดูด้านนี้บ้าง อ่าตัวนี้เป็นด้านทิศ อืม เป็นด้าน อ่า ด้านทิศเหนือนะคะ ตัวปราสาทจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกค่ะ ที่ด้านหน้านั่นคือต้นมะม่วง นั่นคือด้านทิศตะวันออกนะคะ สระ มีสี่สระ ด้านหน้าสอง ด้านหลังสองค่ะ
ตกเบ็ดเลย
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะให้ทุกท่านได้เห็นความยิ่งใหญ่อลังการของปราสาทเมืองต่ำค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวยมากเลย
อืม ตัวเล็กๆยังบอกว่าสวยมากเลย
สวย
อ่า สวยมากไหมคะลูก โอ้ยสวยค่ะนี่เห็นไหม ตัวเล็กก็ยังรักของโบราณเนาะลูกเนาะ โอ้เยี่ยมมากเลย อืม
มีปลาด้วยครับ
มันมีปลาด้วย <laughs> มีปลาด้วยเขา <laughs> เห็นปลาช่อนอีกโอ้สวยสวยสวยค่ะ
จับปลาได้